โอ้โหสตาร์ททีเดียวฮะเครื่องเงียบกริบ ยกสูงครับ โอ้โหนี่ฮะยกสูงครับรอเลย นี่เป็นกระทะล้อของรถปิกอัพ รถบรรทุกนะครับรถบรรทุกแล้วรู้สึกว่าเขาจะเชื่อมนี่ต่อออกไปได้ของช่างจากทางกาญจนบุรีนะครับ ก็จะตั้งแล้วก็อยู่ใต้ท้องเลยนะครับ ใต้ท้องเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมรถ ไถนาเดินตามประดิษฐ์มาเป็นรถไถนั่งขับอีกแล้วครับท่าน คันนี้ อยู่ บ้านปากฉลองนะครับที่นี่คือบ้านปากฉลอง อำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ครับ แต่รถคันนี้
ของกาญจนบุรี
ซื้อมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นช่างอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามเจ้าของรถที่ซื้อมานะครับว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่การทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมไปชมกันครับครับวันนี้ผมก็มาเจอ เรียกน้องแล้วกันเนาะ
ครับผม
น่าจะอายุอ่อนกว่าผมน้องก๊อฟนะครับเป็นเจ้าของรถไถคันนี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องก๊อฟครับ รถไถคันนี้เดิมทีเนี่ย ไม่น้องก๊อฟไม่ได้ผลิตเองใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ผลิตเองครับ
ซื้อมาจาก
มาจาก
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเขามาส่งถึงที่เลยครับ
ที่ว่าซื้อมานี่คือเราไปเห็นจากไหนใน YouTube หรืออะไรยังไง
ใน Facebook ครับ
อ๋อใน Facebook เขาโพสต์ใน Facebook เราไปเห็นเราถูกใจแล้วก็เลย ไปซื้อ
ที่เห็นใน Facebook อ่ะจะเป็นแบบลากจูงอย่างเดียวครับที่เห็นนะครับตอนนั้นนะ
อ๋อ
แรกๆนะครับเป็นแบบลากจูงไม่มีผ่านหน้าไม่มีผ่านไม่มีไฮดรอลิกหลังไม่มี
ครับ ไม่มีใช่ไหมอ๋อ
ครับ ก็เลยสอบถามเขาไปว่า ถ้าจะมีไฮดรอลิกหน้าไฮดรอลิกหลังด้วยทำได้ไหมบอกทำได้
อ๋อ
ครับก็เลยสั่งเขาท
เขาเป็นช่างชาวบ้านธรรมดาหรือว่าเป็น
ำเขาเป็นอู่
โรงงานเล็กๆที่ทำขายเป็นอู่
เขาเป็นอู่ซ่อมรถครับแล้วเขาก็ทำเกี่ยวกับรถไถเดินตามด้วยเขาเห็นเขาว่าเป็นรายแรกของจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ อ๋อ อ๋อคันนี้ถือว่าเป็นคันแรกของช่างของเขาเลย
ไม่ใช่คันแรกครับ ไม่ใช่คันแรกครับ
ชื่อจำพอจะจำชื่อร้าน
ชื่อช่างแจ็คครับช่างแจ็ค
ช่างแจ็ค
ครับผม
ร้านช่างแจ็คอยู่ที่อำเภอ เมืองหรืออำเภอท่าม่วงของกาญจนบุรีอยู่อำเภออะไรฮะ
กาญจนบุรีอยู่ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้แล้วเนี่ย
อ๋อแต่ว่าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะเนาะ
ครับ ครับพระแท่นพระแท่น
อำเภอเลยนะ
เขาว่าอยู่พระแท่นกาญจนบุรี
พระแท่นกาญจนบุรีอ๋อแล้วก็เป็นคันแรกของเขาเลยนะที่ทำในแนวนี้
ไม่ใช่คันแรกครับ ไม่ใช่คันแรกเขาเป็นของเขาก็ดีเขาเป็นเจ้าแรกที่ทำ
อ๋ออ๋อเป็นเจ้าแรกที่ทำในกาญจนบุรี
แต่ผมน่าจะเป็นคันที่10-20แล้วครับ
อ๋ออ๋อเป็นแต่เป็นเขาเป็นเจ้าแรกของกาญจนบุรีนะครับ
ครับผม
ก็ดูฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันใกล้ๆนะครับจะให้ชมความแตกต่างช่างจากกาญจนบุรีกับช่างอยู่อุตรดิตถ์นะครับว่าความแตกต่าง ความคิดสร้างสรรค์มุมสร้างสรรค์จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปผมใกล้ๆแล้วจะให้ น้องก๊อฟอธิบายร่วมด้วยนะครับก่อนอื่น รถไถนั่งขับเนี่ยจะต้องดูก่อนละว่าโครงมันเป็นโครงของอะไรทราบไหมว่าเป็นโครงของอะไร
คันนี้เป็นโครงของบิ๊กจิ๋วครับ
บิ๊กจิ๋วใช่ไหม
ครับผมมากที่ใช้บิ๊กจิ๋ว
มีสองเกียร์เดินหน้าหรือว่าสามเกียร์
สองเกียร์เดินหน้าครับ
สองเกียร์เดินหน้า
หนึ่งเกียร์ถอยหลัง
หนึ่งเกียร์ถอยหลังเป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะครับ
ครับผม
เป็นโครงบิ๊กจิ๋ว พอส่วนมากที่ผมไปถ่ายมานะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกโครงกระทิงแดงนะครับเป็น
ครับเป็นแดง
มิตรชาวนาอะไรประมาณนี้แต่นี่เป็น
ชนาองค์บางคล้า
โครงบิ๊กจิ๋วนะครับ บางครั้งนี่ยังไม่เห็นนะบางครั้งนี่จะเห็นเป็นรถอีหาบ
ครับผม
แต่รถไถนี่ยังไม่เคยเห็นนะครับแต่เป็นรถอีหาบ
ครับทางอีสานมีเริ่มทำกันแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมใกล้ๆนะครับก็เป็น รถ นั่งขับที่แปลงมาจากรถไถเดินตามนะครับก็ตามความยาวจุด center นี้ผมว่าน่าจะ ประมาณเมตร 30ถึงไหม มีตลับเมตรไหม มีตลับเมตรด้วยเอานี่ชัวร์เลยครับเพราะว่าตามสายตาผมรู้สึกว่าจะยาวกว่ารถช่างไก่ นะ
เอาจุดเลยครับ
เอาจุด center ครับ center ร้อนตรงกลาง center นะครับ
ครับผม
ล้อมันเมตร 40โอ้โหนะใช่นะผม กะไม่ถูกไม่ผิดเลยฮะเมตร 40นะครับ นี่จะเป็นถ้าเป็นความยาวของรถคันนี้ครับจะเป็นความยาวเท่ากับของรถช่างอึ่งนะครับแต่ความกว้างของล้อเมตร 10ความของรถประมาณเมตร 10ใช่ไหม
90 เซน
ไม่ถึงเมตรด้วยครับ
ครับ
อ๋อถึงว่ามันจะดูแคบๆนะ
90 เซนตรงบางโคนครับถ้าเป็นล้อก็1
อ๋อ
เมตร
บางคนอ๋อเนี่ยล้อเนี่ยคือ วัดจากขอบล้อนี้นะครับแล้วถึงขอบล้อนี้1 เมตรนะปกติครับเพราะว่า เขารู้สึกว่าจะ ต่อข้างหลังหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมดูใกล้ๆนะฮะ อ๋อไม่มีการต่อครับท่านผู้ชม นี่ฮะ
ไม่ได้ต่อเลย
ไม่มีการต่อ
ลงเหมือนเดิมเลยยกขึ้นมา
เขาเรียกอะไรนะตัวต่อค่ะ
ตัวต่อล้อครับ
ตัวต่อล้อนะไม่
ไม่ได้ต่อ
ได้ตัวต่อนะครับแต่ว่าพิเศษก็คือตรง กระทะล้อครับ ในอุตรดิตถ์ไม่มีนะครับกระทะล้อแบบนี้ นี่เป็นกระทะล้อของรถปิกอัพ รถบรรทุกนะครับรถบรรทุกแล้วรู้สึกว่าเขาจะเชื่อมนี่ต่อออกไปด้วย
ใช่ครับ
เชื่อมต่อออกไปเพื่อที่จะให้ความกว้างของกระทะนี่ยาวไปถึงตัวแกนของเครื่องนะฮะ เลยทำให้ดูแคบไปนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วรถคันนี้ครับขับเคลื่อนด้วย การทำงานด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก2ตัวนะครับสไตล์ติดไฮดรอลิกของช่างแจ็คกาญจนบุรีนะครับผมจะเรียกขออนุญาตเรียกช่างแจ็คนะครับถ้าช่างแจ็คชมวิดีโอนี้ต้อง ผมจะรีวิวให้นะครับงานเข้าอีกเยอะเลย <laughs> อันนี้ hand valve นะครับ hand valve จะอยู่ทางด้านในครับสไตล์ของช่างแจ็คครับ hand valve อยู่ทางด้านในนี่คือตัว control นะครับ control อาจจะเป็น
อันตัวนั้นผ่านหน้า
ผ่านหน้าด้านในผ่านหน้าใช่ไหมฮะด้านนอกนี่คือผ่านหลังนะครับ
ครับ ผ่านหลังครับผม
เกียร์ก็สไตล์ออกมาตรงตรงตรงเลยครับตรงตรงตรง
ใช้ทดด้วยเฟืองครับเฟืองและโซ่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ก็คือเกียร์ก็ออกมาจาก
พอเราเข้าเกียร์มันก็จะหมุนนี่
แล้วก็ เป็นการต่
ครับ
อออกไปนะครับ ไฮดรอลิกก็ ไฮดรอลิกชุดนี้นะครับ
ไฮดรอลิกนี่คือเชื่อมธรรมดาเลยเพราะว่า
เชื่อมธรรมดา
เดี๋ยวนี้ถ้าจะเอาให้สวยนะครับเขาจะทำโครงยื่นออกมาเหมือนรถไถใหญ่ครับ
อ๋อ อ่า
แล้วก็จะมีแขนตรงนี้
อ๋อ
แล้วไฮดรอลิกเขาจะชักด้านนี้ครับชักขึ้นชักลง
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าทำไฮดรอลิกแบบนี้นะครับคืออะไรก็พอมันลงเนี่ยมันดันกับอะไรไฮดรอลิกมันไม่หยุดอยู่แล้วครับมันดันจนรถลอยเลยเราจะกะระยะไม่ได้ส่วนตัวนั้นมันจะมีสปริง
อ๋อ อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ใช่ ครับ
เวลาดันปุ๊บสปริงก็จะกด
สปริงจะเป็นกดสปริงสองตัวใช่ไหม
ครับสปริง ครับผม
แบบนี้เลย
ครับ
ของช่างไก่อย่างที่น้องบอก
ครับผม
ช่างไก่เขาจะติดตรงนี้
ครับ
แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปติดตรงนั้นดันออกมาแล้วก็เป็นตรงนี้อยู่ใน
ครับ อย่างนั้นมันจะทำงานง่ายกว่าแล้วเวลาไถเราจะไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่เป๋แล้วก็ตัวนี้ขี้เมาด้วยนะ
ครับผม
เขาเรียกอะไรนะไอ้ตัวนี้
อันนี้ผ่านที่มา
เขาเรียกบ้านเราเรียกผ่านขี้เมา บ้านเราเรียกผ่านขี้เมา
อันนี้เป็นผ่านสามครับ
ผ่านสาม ผ่านนี้ก็ดีฮะเยี่ยมเลย
ผ่านสามที่เป็นผ่านใหม่หมดเลยได้มา
ผ่านใหม่หมดเลย
ครบชุดเลยครับ ด้านหน้าก็เป็นด้านหน้าใหม่
เดี๋ยวมาดูกันต่อ ระบบขับเคลื่อนนี่คือสองล้อเหมือนเดิมสองล้อหลังนะครับ
ครับผม
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมเอาแล้วผมเห็นความแปลกผมเห็นความแตกต่างจากช่างกาญจนบุรีกับช่างอุตรดิตถ์นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะเรามาดูใกล้ๆฮะ นี่ความแตกต่างก็คือ กระปุกพวงมาลัยครับกระปุกพวงมาลัยของช่างจากทางกาญจนบุรีนะครับ ก็จะตั้งแล้วก็อยู่ใต้ท้องเลยนะครับ
ครับ
ใต้ท้องเลย
เก็บไว้ด้าน
เก็บไว้ตรงเก็บไว้แบบมิดชิดเลยนะครับ
ใน ครับ
นี่ฮะเก็บไว้แบบมิดชิดเลยก็ดีไปอีกอย่างนะครับ
แล้วก็เป็นพวงมาลัยแต่งซิ่ง
พวงมาลัยแต่งซิ่งด้วย <laughs> อ๋อพวงมาลัยนี่นะแต่งซิ่ง กระปุกพวงมาลัยก็ไอกระปุกพวงมาลัย power ก็ ไอกระปุกน้ำมัน power ก็อยู่ในตำแหน่งตำแหน่งเดียว
ตัวนี้ไฮดรอลิกครับ น้ำมันไฮดรอลิก
น้ำมันไฮดรอลิกใช่ใช่ กระปุกน้ำมันไฮดรอลิกนี่
ปั๊มไฮดรอลิก
ปั๊มไฮดรอลิก
ครับผม
เครื่องนี้เป็นเครื่องคูโบต้า RT 140โอ้โหสุดยอด
ครับ
นิ่มเลยนิ่มเลย แล้ววันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสตาร์ทมือครับ ไอระบบสตาร์ทมือนี่ ต่อเองหรือว่าต่อมาจากที่ร้านเลย
ตัวนี้มันติดมากับเครื่องเลยครับ มันติดมากับเครื่องเลย
ไดสตาร์ทนี่นะ
ครับมันเป็นเครื่องนี้เป็นเครื่องมือสองครับ
ข้อมือสอง
ไม่ใช่เครื่องมือหนึ่งเครื่องมือสองซึ่งเครื่องมือสองจะมีทั้งที่ติดไดกับไม่ติดไดให้เราเลือกซื้อได้เลยครับ
อ๋อ
ถ้าซื้อติดไดมาปุ๊บเราก็มาต่อเข้ากับซื้อสวิตช์กุญแจตัวนี้เข้ามาต่อ
อ๋อ อ๋อครับครับ
พอเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จปุ๊บเราก็ยกวาล์วแล้วก็ปิดแล้วก็ปล่อยวาล์วก็ติดเลย
อ๋อ เหมือนปกติ ถ้าเราใช้มือหมุนก็ใช้ยกวาล์วแล้วก็มือหมุนแล้วปล่อยแล้วก็มันเครื่องมันก็จะติด
หมุนครับ ครับ มันจะมีอย่างที่มันจะมีตัวที่ไม่ต้องยกวาล์วแล้วก็ได้ก็มีครับแต่ทีนี้เราไม่อยากให้มันทำงานหนักมากเราก็ยกวาล์วช่วย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เพราะถ้ามายกวาล์วนี่คือจะปั่นสลบเลยครับ
ก็คือพูดง่ายคือ ระบบไฟเนี่ย น้องมาติดตั้งเอง
ครับผม
อ๋อคือมาจากอู่ช่างแจ็คกาญจนบุรีก็มีแค่โครงรถ
โครงครับ
เครื่องไม่เกี่ยว
ครับโครงด้านหน้าด้านหลัง
อ๋อ ในราคาเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นซื้อมาช่วงปลายปีเนาะปีธันวาที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ58,000ครับ
ครับ 58,000
58,000นี่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
มาส่งถึงหน้าบ้านเลยใช่ไหมอ๋อจากกาญจนบุรีนะครับ
ครับผม ครับ แต่เดี๋ยวนี้มีหลายค่ายครับที่เขาทำนะครับทำให้ราคา
อ๋อ
drop ลงมา
ครับว่ามี
เดี๋ยวนี้ราคา50,000ต้นๆ49,000อะไรพวกนี้ก็มีให้เลือกเยอะครับ
ครับ อ๋อ
เข้าไป search หาใน Facebook ได้รถไถดัดแปลงครับมีกลุ่มของเขาเลยครับเป็นกลุ่มรถไถดัดแปลง นะครับ
แล้วระบบ การเดินของน้ำมันไฮดรอลิกจะเป็นท่อแป๊บนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นท่อแป๊บ แต่นี้ก็มีความเสี่ยงกันนะถ้าเราต้องเอาอะไรมาหนุนเนาะตรงเนี้ย เพื่อ
ครับตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสายครับตัวนี้นะครับ เพราะผม มาทำ
เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
อ๋อ
ครับ
คือมาเพิ่มเติมก็เลยต้อง
ครับยังไม่ได้เก็บสายครับ
ขยับนิดนึง อ๋อครับ ดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมก็คืออ๋อนี่เป็นเชื่อมครับท่านผู้ชม แตกต่างจากช่างอุตรดิตถ์เหมือนกันครับ นี่ฮะ รถคันนี้นอกจากจะใช้เหล็กตัวน่าจะเป็นเหล็กฉากนะครับให้เป็นเหล็กฉากแล้วก็ มีการเชื่อมเหล็กฉากเข้ากับโครงรถไถเดิมนะครับจะแตกต่างจากช่างอุตรดิตถ์นะครับช่างอุตรดิตถ์จะไม่มีการเชื่อมนะครับ จะมีใช้น็อตยึดอย่างเดียวครับ3ตัวข้างละ3ตัวสามารถที่จะถอดประกอบได้นะครับ
ติดติด
แต่นี่คือเชื่อมติดมาเลยก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มความแน่นหนา นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองให้น้องสตาร์ทให้ชมเนาะ ลองสตาร์ทมือ แล้วให้ ดูระบบการทำงานนะครับ ผ่านด้านหน้านะครับผ่านด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง ต้องใส่แบตก่อนนะครับเพราะว่ารถจอดไว้นาน
จอดไว้ครับจอดนาน
สตาร์ทด้วยไดสตาร์ทนะฮะ โอ้โหสตาร์ททีเดียวครับเครื่องเงียบกริบ นี่ครับผ่านด้านหน้า ที่ นี่ฮะ ยกได้สูงไหมหรือยกไง ยกให้ล้อลอยได้ไหมเอาไฮดรอลิกลงให้ยกล้อลอยเวลาเปลี่ยนล้อน็อตล้ออะไรเงี้ยลองยกนะ อ๋อยกสูงนะ โอ้โหนี่ฮะยกสูงครับลำรอนะฮะ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวดับไปให้ได้ก่อนก็ได้แค่นี้ก่อนดับก่อนเดี๋ยวผมจะดู ครับ แล้ว ผมจะพามาดูระบบ ช่วงล่างของรถ แกน แกน ล้อหน้านะครับเป็นแกนแล้วก็เป็น ดุมล้อหน้าแล้วก็ ผมลืมไปแล้ว เป็น
คันชักคันส่ง
คันชักคันส่งแล้วไอ้ตรงนี้ผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> ไอ้อะไรนะคานเนาะคานล้อหน้าเนาะ
ครับ คันหน้าครับ
แล้วก็ใช้เหล็ก เต็มนะครับต่อออกมา แล้วก็แกน ดุมล้อนี่เป็นลูกปืนธรรมดานะครับ ดุมล้อนี่เป็นลูกปืนธรรมดา ที่ เชื่อมเข้ากับบูทแล้วก็เชื่อมเข้ากับแผ่นเพจ เจาะน็อตสี่รูเพื่อที่จะเป็นดุมล้อนะ
ตัวนี้มีขายสำเร็จครับ ตัวนี้นะ
ตัวดุมเลยนะใช่
ครับผมมีขายสำเร็จเลยแล้วก็จะมาตัดแล้วก็มาเชื่อมกับตัวนี้
ใช่ฮะ อ๋อ
เขาจะมีขายตรงนี้
ที่ เขาไปทำรถอีหอบกันนะ
ครับผมแบบเดียว
เป็นดุมพูดง่ายคือเป็นดุมรถอีหอบนะครับเนี่ย ดุมล้อหน้าเป็นดุมรถอีหอบครับท่านผู้ชม คันชักของ พวงมาลัยครับจะอยู่ด้านใน อ๋อมีตัวอ๋อจะมีตัวนี้ครับผม ไม่จะไม่คันชักนี้จะไม่ ได้เชื่อมหากันโดยตรงนะครับ จะมีตัวส่ง ถ้าจะมีตัวส่งอีกตัวนึงครับท่านผู้ชมอยู่ข้างในฮะจะมีตัวส่งอีกตัวหนึ่ง ไม่เข้าไป ไม่มาเชื่อมกันโดยตรงนะครับก็เป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นลูกหมากครับเป็นลูกหมาก จะเป็นลูกหมาก มูเล่นี่หน้าอะไรนะหน้าสี่เนาะ หน้าสามครึ่งหรือหน้าสี่หน้ามูเล่
หน้าสามครึ่งครับ
สามครึ่งเนาะ
ครับผม
มูเล่หน้าสามครึ่งสายพานนี่ใช้เบอร์134ครับ
สายพานนี่วัดระยะได้เลยครับ
นี่134ฮะ
ครับผมถ้าเครื่องเราเป็นเครื่องเล็กนะครับเครื่องมันจะถอยลงมาอีกสายพานก็จะสั้นลงไปอีก
อ๋อ อ๋อ
เราใช้ สายไฟก็ได้สายไฟขาวครับหรือไม่ก็สายเชือกก็ได้วัดจากเนี่ยรอบไปเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็มาจดไว้เอาแค่ตึงๆครับ
อ๋อตึงๆ
ครับแล้วก็ตลับเมตรมาวัดตามเป็นนี่ไปเลยครับ
อ๋อว่าได้กี่นิ้วใช่ไหม
ได้กี่นิ้วครับเป็นนิ้ว
อ๋อแต่นี่มันบอกอยู่แล้วว่าเบอร์134 สายพาน134
ครับ นี่ผมสายพานเรามาใส่เองนะครับ
อ๋อใช่ครับแล้วมันก็สามารถที่จะปรับเข้าปรับออกได้ด้วย
ครับผมครับออกได้
ถ้าเกิดมันสั้นหรือว่ามันหย่อนมันยาน
ครับผม
ดูเบาะฮะเบาะนี่ <laughs> เบาะนี่ก็โอ้โหได้เบาะของ
ครับ
2,000 กว่าบาทแล้วเนี่ยเบาะลุงเนี่ย เป็นเบาะ
ทำได้
2,000 กว่าบาทนะครับเฉพาะเบาะสอบราคาละ
ตัวนี้เป็น
<laughs> ยกได้เหมือนกัน
ระบบเบรกครับ
อ๋อนี่ระบบเบรกนะฮะ
ครับผม
ระบบเบรก
ถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บ
นะ
ตัวเนี้ยมันก็
แต่สมมติคน
ครับเมื่อเราเบรกปุ๊บมันก็จะปล่อยลงทำให้สายพานฟรีครับ
เนี่ย ใช่
สายพานฟรีรถก็ไม่วิ่งพร้อมกับเบรกด้วย
รถก็จะไม่หมุน อ๋อ
พอเราปล่อยเบรกปุ๊บมันก็จะดันสายพานขึ้นทำให้สายพานนี่มันตึงก็รถก็จะวิ่งครับ
ครับ อ๋อครับ เราดูการเก็บแฮนด์วาล์วนะครับของช่างแจ็คนะฮะ
อันนี้
เก็บไปทางด้านใน
เป็นการ ต่อเข้าแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เราจะไม่มีที่ไว้เราจะไว้ด้านหลังแต่ทีนี้มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าสายมันจะยาวเกิน
อ๋อ อ๋อ
เราก็ต้องเน้นสายที่ใหญ่ครับสายขั้วบวกให้ใหญ่
อ๋อ ครับ
แล้วก็สายขั้วลบเนี่ยเราเอามาทิ้งไว้ใกล้ๆนี่ก็ได้ครับตรงโครงเลย
อ๋อมันมีผลใช่ไหม
มีผลครับพอทีแรกผมใช้สายเส้นเล็ก2เส้นเลย
อ๋อ อ๋อ
บวกกับลบวิ่งมาต่อจากนู่นมาเลย
มันไกล
สตาร์ทแบบไม่มีไฟเลยครับ
เพราะไฟมันวิ่งไม่ถึงเพราะ
ไม่ถึงเลยผมก็เลยเอา2 สายทำให้สายมันใหญ่ขึ้น
แบตมันลูกเล็กเนาะ อ๋อ
แล้วก็เอาจุดขั้วลบเนี่ยมาให้มันใกล้ขึ้น เนี่ยลงแค่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ทีนี้ก็ไฟถึงไฟมาเต็มเลย
อ๋อ อ๋อนี่แสดงเรามีความรู้เรื่องไฟเยอะเลยเนี่ย <laughs> อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
<laughs> ต้องเรียกช่างซะละช่างก๊อฟละ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับคณะเดินตามเป็นรถไถนั่งขับนะครับคันนี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในรูปแบบรถแบบนี้ก็ลองไปหา search ดูนะครับในกลุ่ม Facebook นะครับช่าง
เฟซบุ๊กครับกลุ่มรถไถดัดแปลงนั่งขับ
กลุ่มรถไถดัดแปลงของกาญจนบุรีนะครับเราจะไปค้นเจอเองนะครับท่านผู้ชม
มันจะมีหลายค่ายครับที่เขาทำอยู่นะของอีสานก็ทำดีครับทำสวยอย่างนี้ทำเหมือนรถคูโบต้ารถไถจริงๆเลยแล้วครับทำเลียนแบบกันเลยครับมาเหมือนกันเปี้ยเลยครับ
ขอบคุณ อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่ มีหลายเลยครับ
เข้าไป search ใน Facebook ได้ครับกลุ่มรถไถดัดแปลงนั่งขับมันจะขึ้นมาเลยจะมีสมาชิกหลายหมื่นคนครับ
อ่าครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและน้องก๊อฟนะครับต้องจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ